เอาละครับมาถึงเรื่องราวของนักร้องสาวคนนี้ดีกว่า ขวัญใจชาวไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
ลิซ่า BLACKPINK นั่นเองครับ ล่าสุดนะครับเธอเนี่ยก็ใกล้ที่จะหมดสัญญากับค่าย YG Entertainment แล้วเริ่มมีหลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยครับว่า
อืม
จะต่อหรือจะเลิกหรือจะไปไหนต่อ เดี๋ยวไปชมกันครับ อัปเดตข่าวคราวนะครับของสาวลิซ่า BLACKPINK กันดีกว่านะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีทั้งประเด็นข่าวดี และเรื่องที่แฟนๆต่างอดกังวลกันไม่ได้ครับประเด็นข่าวดีนะครับก็มีเรื่องที่แฟนๆเนี่ยต่างร่วมฉลองให้กับโล่เพชรจาก YouTube Channel ของเธอ Lily Film Official นะครับซึ่งสามารถทำยอดผู้ติดตามทะลุ 10 ล้านแล้ว ทั้งที่คลิปในช่องเนี่ยมีแค่ 23 คลิปเท่านั้นนะครับแต่ยอดวิวเนี่ยรวมแล้วมากกว่า 450 ล้านครั้งเลยครับไม่นับรวมช็อตในบิกินี่ของแบรนด์ซิลีนะครับซึ่งถ่ายเอาไว้ตอนที่เธอเนี่ยกลับมาเที่ยวทะเลไทยครับเฉพาะ 2 โพสต์นี้บน IG เนี่ยยอดไลค์ของเธอก็เกือบ 16 ล้านไลค์ไปแล้วครับขณะที่ตอนนี้นะครับยอด follower ใน IG ของเธอเนี่ยสูงถึง 77.4 ล้าน follower โอ้โหเยอะจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดตามทาง IG นี่เองนะครับที่ทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยเริ่มตั้งข้อสงสัยนะครับผมว่าเอ๊ะบางแบรนด์ในบางประเทศเนี่ยร่วมงานกับลิซ่าก็มีการทยอย unfollow ไปเป็นอะไรหรือเปล่านะครับในจำนวนนี้เนี่ยก็คือแบรนด์เสื้อผ้าของฟิลิปปินส์นะครับรวมถึงแบรนด์เครื่องสำอาง MAC Cosmetic นั่นเองครับในบางประเทศนะครับเมื่อแฟนคลับมีการสอบถามไปยังทางแบรนด์เนี่ยก็จะได้ทราบมาว่ามีส่วนเกี่ยวโยงกับสัญญานั่นเองครับที่ซึ่งลิซ่าเนี่ยมีกับค่าย YG Entertainment ต้นสังกัดของเธอที่กำลังจะหมดลงในปีหน้าด้วยครับในขณะเดียวกันนะครับหลายฝ่ายก็มองว่าการที่มูลค่าการตลาดของลิซ่าเนี่ยกระฉูดตามชื่อเสียงนะครับความโด่งดังของเธอทั้งในฐานะศิลปินและก็แฟชั่นไอคอนเนี่ยก็ส่งผลให้ค่าตัวของเธอพุ่งทะยานตามกันไปครับซึ่งก็มีส่วนไม่น้อยนะครับที่ทำให้บางแบรนด์เนี่ยคิดหนักกับการต่อสัญญาจนอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ unfollow เธอก็ได้นะครับซึ่งเกี่ยวกับประเด็นสัญญาที่กำลังจะหมดลงกับ YG นั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยก็เลยตั้งข้อสงสัยต่อครับว่าลิซ่า BLACKPINK เนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปินระดับท็อปที่สร้างชื่อและก็รายได้ให้กับค่ายมาอย่างยาวนานนะครับไม่นับรวมกับที่ทางค่ายเนี่ยก็มีการจดลิขสิทธิ์ทั้งชื่อนามสกุลภาษาไทยของลิซ่าเอาไว้หมดแล้วนะฮะแล้วก็เพลงเดี่ยวของลิซ่าเนี่ยปล่อยมาแค่ชุดเดียวก็ทุบสถิติระดับโลกไปตั้งเท่าไหร่แล้วดังนั้นนะครับโอกาสที่แบบจะไม่ต่อสัญญาเนี่ยเอาจริงๆน่าจะน้อยมากนะครับที่ค่าย YG จะไม่ต่อนะครับแต่ว่าต้องดูกันต่อไปแหละครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับผมเพราะว่าสี่สาว BLACKPINK เนี่ยก็มีความโด่งดังนะฮะความสามารถของพวกเธอเนี่ยก็พีคในจุดที่แบบโอ้โหฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าดังแล้วเนี่ยหลาย
อืม
ๆ ค่ายก็จะเริ่มเหมือนกับว่าลังเลเนาะ เพราะมันมีเรื่องของความแพงในค่าตัว
ค่ะ ใช่
ต่อเนื่องกันมานะครับ แต่เอาจริง ๆ ถ้าถามผมนะ ผมว่าน่าจะต่อแหละ
ค่ะ อืมนะคะอันนี้ก็
เพราะว่าถือได้ว่าเป็นเหมือนกับต้นสังกัดที่ปั้นกันมานะครับ แล้วก็แฟนๆ Blink เนี่ยก็ยังแบบเหนียวแน่นกับ BLACKPINK มากๆนะฮะ
ใช่
ก็น่าจะอยากดูผลงานต่อไป
แล้วจะบอกว่าน้องก็ถือว่าเป็นไอคอนของทางประเทศไทยแล้วก็ทางเกาหลีไปแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลมากๆอย่างล่าสุดที่ก็ไปเดินปังๆๆใน Celine เนี่ย
ใช่ครับ เออ Celine ใช่
ใน Instagram เนี่ยนะคะก็ทำได้ดีมากๆเลยสาวๆนี่อัด TikTok ซ้อมเดินแบบเป็นน้องลิซ่าแต่ก็ไม่วายเหมือนคนแบบโมโหแล้วก็โกรธใครมาไม่เหมือนลิซ่า
นี่ ก็จะบอกว่าเปิดประเด็นอีกแล้ว อยากจะเห็นจีน่าเดินมากเลยนะครับ
ค่ะ โหน่าจะยากมากพี่แบงค์คือมันเป็นเอกลักษณ์ของน้องจริงๆและคิดว่าน่าจะผ่านการฝึกฝนมานานนะคะก็นี่แหละเป็นความพยายามของน้องที่ทำให้น้องมีวันนี้นั่นเองนะคะสนับสนุนน้องกันต่อไปค่ะ
<laughs> เออ ครับผม